ค่ะ สวัสดีค่ะยายแหน๋วคนสวยจ้า มาแล้วจ้า มากินเมี่ยงปลาทูค่ะ กับยายแหน๋วคนสวยค่ะมื้อนี้คลิปครั้งที่สองเนาะค่ะนี่เนาะอืม มาแล้วค่ะคนยายแหน๋วคนสวยคนเดิมมาค่ะเด้อ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลมากินนำกันค่ะนี่ มามาค่ะมากินเมี่ยงปลาทูค่ะอืม ผักอย่างบักหลายเลยค่ะผักของผักอ่าค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มค่ะปลาทูทอดนะคะ เมี่ยงปลาทูกำลังเริ่มแซ่บเลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะเป็นผักจั่งซี้ค่ะ มามากินกับยายแหน๋วคนสวยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะ เอ่อคลิปที่สองค่ะ ที่หายไปเป็นหนึ่งเดือน คลิปที่สองมาแล้วค่ะยายแหน๋วคนเดิมมาแล้วค่ะคำใหญ่ๆเปิ่มๆค่ะมา อืม โอ้บ่ได้เอากรรไกรมาเอามือนี่ล่ะลุยๆโลดเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะพี่น้องมา น้ำจิ้มค่ะแซ่บๆค่ะนี่ค่ะ ค่ะ เป็นเรือหน่อยเลย <laughs> มาค่ะมา อือหือ อืม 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 พริกเสียเลยนะ อืม พ่อใหญ่ ปิดเสียงอีกก่อนนะ อืม บอกพ่อใหญ่เพิ่นปิดเสียงเพลงเนาะ อืม อืมแซ่บคักค่ะพี่น้อง น้ำดองน่ากิน หายไปโดนครับ อืมข้าวปุ้น อืม อืม อืม
ทำอะไรคุณยาย
แบบค่ะค่ะมา แบบแบบแซ่บค่ะมา อืมแบบทุกข่าว
คือผอมลงไปลดน้ำหนักบอก
ถ่ายคลิปอยู่ไหมลูกมาอืม
โอ้ย ไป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 ก่อนเถอะ
อืม มา
ไม่รู้ไปแล้ว
คลิปแรกแหกมัน
ไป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 
นะไปก่อนเดี๋ยวไม่จักหน่อย
มา
ค่ะ พอดีเพื่อนบ้านมาค่ะ ลังมาถักเพิ่นเลยไปซื้อของก่อนเดี๋ยวเพิ่นกลับมากินนำ แบบแซ่บเนาะค่ะเนาะถึงแหน่ แซ่บนี่ยายแหน๋วคนสวยเด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้า เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ค่ะมาเด้อกินฮอดคือเก่าเด้อค่ะเด้อมา อ๋ออืม อืม อืม มาแล้วจ้า อืมข้าวเหนียวคนเดิมมาแล้ว อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม แซ่บหลาย อืมแซ่บ แบบแซ่บเลยค่ะพ่อ เปิมเนาะ อืม อืม อือหือ อือหือ อืมอ่า ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนเนาะ แซ่บๆเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ตำบักหุ่งเนาะบัดนี้ คลิปนี้กินเมี่ยงปลาทูค่ะโอเคค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ บ๊ายบาย